ไปทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปเดินทางแบบชิลๆกันดูบ้าง พี่มีความรู้สึกว่าเหมือนพี่ยังไม่เคยเอาไข่ตุ๋นมาขับในดินแดนแห่งหญ้าเลยวันนี้เราก็จะเอาน้องไข่ตุ๋นมาลุยดินแดนแห่งหญ้ากันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปราบบอสด้วยอาวุธที่เรามีอ่ะเดี๋ยวให้ดูอาวุธกันก่อนถ้าไม่นับเจ้าพวกปืนนิวเคลียร์นี่ก็จะมีอันนี้คืออันใหม่ใช่ไหมที่เราได้มาอันนี้มีกระสุนเยอะอยู่นะสองร้อยนัดพี่ว่าน่าจะพอโค่นล้มบอสได้มีระเบิดอันใหม่แล้วก็นี่ปืนไฟปืนอาหารเออปืนอาหารเราจะลองเอาของเท่าที่เรามีเนี่ยพวกปืนอาหารพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปลองปราบบอสกันพี่ว่ามันน่าจะพอปราบได้อยู่นะแต่ไม่รู้ยิงกี่ร้อยนัดนะกว่าเออมันจะตายเออน้องเติมน้ำมันตรงไหนอ้าวเจอแล้วนี่ไงอ่าเดี๋ยวนี้เขาไม่มีน้ำมันแถมมาให้ละแม่เสียดายจังยังมีความรู้สึกว่าอยากให้เขาเพิ่มให้เราใส่รถมาได้สักสองคันนะเป็น game pass ก็ยังดีอะเราจะได้เอารถมา mix and match กันได้เยอะๆขึ้นอะแต่วันนี้น้องสีสวยนะเหมือนรถโรงเรียนเลยอะเหมือนรถโรงเรียนแบบตามในหนังฝรั่งอะเอาเฮ้ยประตูติดบั๊กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูประตูเอาประตูติดบั๊กเอาประตูคือใส่บ่ได้ เนี่ยมันขึ้นกดแล้วแต่มันไม่ขึ้นอืมกดใส่ไม่ได้แย่มากสงสัยครับเอาเอาเมื่อกี้ยังขึ้นได้อยู่เลยอ่ะงงมากอันนี้ชิ้นนี้คือชิ้นอะไรอ่ะเออเออมันคือชิ้นไหนนี่อ๋อเข้าใจแล้วมันคือประตูมันคือกระจกของประตูแล้วก็มีลูกบิดอ๋อแต่มันบั๊กนี่ไงมันต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมนี่นี่นี่มันต้องอยู่อย่างนี้เออโอ้แล้วมันก็เลยบั๊กโอเคเข้าใจแล้วเออประตูหลังอะประตูหลังใส่ได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยกดใส่ไม่ได้เลยโอ้วันนี้เขาไปแก้บั๊กไหนแล้วมาเพิ่มบั๊กไหนอีกเนี่ยฮะ ใครที่บอกให้พี่เอาเครื่องรถบ้านไปใส่กับรถตู้เคยทำไปแล้วนะน้องๆไปดูกันได้ใน part เก่าๆนะไปได้เวลาออกเดินทางถ้าจำไม่ผิดนี่มันก็ค่อนข้างประหยัดอยู่ใช่ไหมเปียงโอ้ยอุ้ยว่าแต่เอ้ยไม่ไม่น่าประหยัดเท่าไหร่ละเดี๋ยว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 พี่ว่าเราต้องเปลี่ยนหม้อน้ำก่อนรู้สึกมันกินหม้อน้ำแหมเห็นขาสมกิจอะขาเหลืองๆนะขาเหลืองๆรู้สึกไม่ค่อยประหยัดหม้อน้ำเท่าไหร่วันนี้รถก็เหลืองคนขับก็เหลืองอันนี้เปลืองไปเปลืองเอาออก ทิ้งไปเลยไม่แล้วก็เอาอันใหม่ใส่ไปน้ำมันเครื่องโหจะกินเลยต้องเอาเครื่องยนต์สำรองของเจ้านุ่นไปใส่ด้วยแต่ถ้าเอาไปใส่รถตู้เนี่ยโคตรประหยัดเลยนะทั้งเร็วทั้งแรงแต่ไม่เราจะเอารถลอๆไปเราจะเอาไปข้ามแม่น้ำมันน่าจะข้ามได้อยู่นะไปเดี๋ยวจะไปลองปืนอาหารปราบบอสกันด้วยเราต้องขับแบบควบคุมดีๆด้วยนะมันคว่ำง่ายมากๆเลยล้อติดล้อติดโยกหน่อยโอ้โหกว่าจะโยกได้โอเคเราเจอบ้านแรกกันละดับเครื่องรอปึ๊บดึงได้เบรกมืออ่ะโอ้โหไหลมาเกินบ้านโอ้ยระเบิดรุนแรงมากเครื่องบินตกนะรุนแรงเหลือเกินเราต้องลองอาวุธใหม่ของเราสักหน่อยไหนระเบิดระเบิดนี่ มันน่าจะมีเจ้าสมดอย อยู่ด้านในเราจุดเฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะลูกๆน้ำเงินคืออะไรอ่ะอ้าวหมดแล้วเหรอจุดจุดได้ครั้งเดียวเหรอ อ้าว เอาจุดได้แค่นี้เหรอโอ้โหโอ้ my god มากเออว่าแต่ด้านในมันมีตัวไหมขอเปิดดูก่อนได้ไหมอ๋อมีมีมีอยู่ชั้นในสุดเลยมาเดี๋ยวลองเป็นเอ่อบาซูก้าอ่ะ Rocket Launcher ของเรานั่นเองเล็งดีก่อนเล็งดีอ่ะสามสองไป ฮะฮะฮะอันนี้คือโดนแล้วใช่ไหมค่อยๆยิงใหม่สิปิ้วเอ่มเอาจริงดิอันนี้คือกระสุนปืนเหรอยิงแบบ slow motion แล้วไม่มี damage แล้วจะให้มาทำไมเนี่ยหืม หงุดหงิดเลยหงุดหงิดเลยอันนี้เราน่าจะใช้ได้แค่ปืนอาหารแล้วทุกคนถ้างั้นปืนอาหารมีแค่สิบสองนัดนะถ้าเทียบกับ ray gun ray gun เรามีกี่นัดนะเออเราใช้ประมาณห้านัดใช่ไหมค่าบอสเออนี่ใช้ได้ปืนอาหารเฮ้ยแต่ปืนอื่นไม่มี damage เลยเหรอไม่นะแล้ววันนี้เราจะปราบบอสได้ไหมอ่ะงั้นเราต้องใช้ปืนอาหารจริงๆแล้วทุกคนไม่มีอะไรที่มี damage เลยอ่ะโอ้โหจบมากแต่น้ำมันเครื่องหมดไวมากเลยนะโอ้โหน้ำก็หมดโหหมดไวจัดกลายเป็นว่าเราต้องแวะเพื่อหาทรัพยากรเกือบทุกบ้านอีกแล้วไหลไหลไปไหนอะเออหวัดดีบ๊อบเออเราไม่ได้มารบกวนนายใช่ไหมขอเราขึ้นไปหาของหน่อยนะเพื่อนอย่าเพิ่งไล่ฉันเออมีน้ำมันละหนึ่งแล้วก็ขวานขวานนี่ฆ่าบอสไม่ได้แน่นอนเลย เราต้องลองเจ้าปืนอาหารนี่แหละว่า มันจะสามารถฝ่าฟันบอสไปได้ไหมหนึ่งพันเมตรหายไปโอ้โหน้ำมันเครื่องหายไปเยอะเลย สามจุดสาม ลิตรเลยเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งจุดสาม ลิตรเลยถือว่ากินเยอะมากเลยนะ เอ่อทำไมไฟหน้ากดไม่ติดไอ้เมื่อก่อนเปิดติดอยู่ไม่ใช่เหรอแย่แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่นะขึ้นรูปเปิดไฟไปแล้วแต่ว่าไฟไม่ติดสวัสดีฮะเราไม่อยากใช้นิวเคลียร์นะเพราะเราใช้นิวเคลียร์ปุ๊บเกมก็จะ easy gaming เลยโอ้โหน้ำมันน้ำมันก็กินทุกคนเมื่อก่อนมันไม่กินขนาดนี้ไม่ใช่เหรอเอ๊ะหรือมันกินแต่พี่จำผิดโอ้มันกินแต่ว่าตอนที่เราไปใส่รถตู้แล้วอ่ะมันไม่กินเออนึกออกแล้วนึกออกแล้วโอ้โหไปจำผิดมาจากไหนพี่กิตมันกินน้ำมันเครื่องมันกินทุกอย่างเลยคันเนี้ยดาบซามูไรเครื่องยนต์ตัวไหม ดาบซามูไรมีโอกาสปราบได้อยู่นะแต่ว่าเราจะต้องโยกหลบ damage ให้ดีอะแต่ว่า damage ของตัวดาบซามูไรมันไม่ค่อยนิ่งอะสิอืมสองสามสี่ฟันตัวธรรมดาประมาณสี่ใช่ไหมฟันตัวธรรมดาเอ้ยถ้างั้นเราเข้าไปแล้วเราแปะกับบอสก่อนแล้วเราก็ใช้ปืนอาหารช่วยยิงน่าจะช่วยได้น่าจะช่วยได้เฮ้ยลุงยิงได้เก็บขวานมาด้วยแต่ไม่เป็นไรพี่ว่าข้างหน้าน่าจะมีอีกแต่ตอนนี้คือน้ำมันหมดเร็วมากเลยอะเราจะไปถึงก่อนไหมล่ะเอาเป้าหมายแรกก่อนเอาแค่เจ็ดพันนี้ให้ถึงก่อนจอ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 ดกลายเป็นว่าเราต้องแวะทุกบ้านเลยนะตอนนี้เพราะว่ากินทรัพยากรจัดเลยทุกคนไม่ไหวจริงๆนะเฮ้ย อะไรเรา อะไรเรา ล้มไปเลยล้มไปเลยไม่ต้องลุกบอกว่าไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกโอ้ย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 พี่ติดกับมันช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยติดกับมัน วุ่นวายจริงๆเลยอันนี้ water มานี่เอาไปอีกอันนึงมีของไหมมีของอีกไหมเดี๋ยวส่องก่อนใจเย็นอันนี้มีน้ำมันเครื่องไหม oil เต็มโอเคอันนี้เอาได้เอาไว้ไปเติมน้ำมันสำรองน้ำมันเครื่องสำรองอ่ะใกล้หมดยังก็ใกล้แล้วนะเฮ้ย water เราก็อืมก็ใกล้ๆแล้วเหมือนกันชีวิตที่ค่ำไหนนอนนั่นอืมนอนยังไงไม่มีที่นอนเลย เขาน่าจะเพิ่ม option ตู้เย็นที่ล้างจานที่นอนเปิดแอร์ได้พร้อมมาให้ครบๆนะ <laughs> แต่แค่นี้ยังติด bug อยู่เลยรถที่ไม่มี bug ไม่มีอยู่จริงนะสวัสดีฮะไม่เข้าใจเวลาเปิดประตูทำไมหน้าต้องสะบัดตลอดเลยเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นกันนะใจเย็นกันนะใจเย็นนะใจเย็นนะเฮ้ยได้แล้ว water water ได้แล้ว water กระโดดข้ามรั้วที่หนึ่งกระโดดข้ามรั้วที่สองเป็นไงเป็นไงวิ่งข้ามรั้วนี่สุดยอดทีมชาติไทยนะเนี่ยได้มาแล้ว water ครบคันครบคันไม่มีใครตามมาใช่ไหมยังปลอดภัยอยู่ยังปลอดภัยอยู่ถือว่าดีถือว่าดีเรียกว่าเราไปขับรถที่มัน โอ พี กันสักเคยตัวนะรถพวกนั้นแทบไม่ต้องแวะบ้านกันเลยอะ พอกลับมาขับรถที่มันต้องแวะบ้านแล้วทุกทรมานหัวใจเหลือเกินทุกคนอุ้ยปั๊มน้ำมันแต่ว่าอืมเราน่าจะต้องกลับรถก่อนเดี๋ยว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 เพราะเราไม่สามารถเข้าฝั่งนู้นได้เราต้องตีรถตีโค้งตีวงอือแล้ววงอย่างขว้างเลี้ยวแรงก็ไม่ได้เลี้ยวแรงรถก็จะคว่ำอีก ค่อยๆค่อยๆอ่ะรถเราต้องอยู่นอกหลังคานะเพราะมันเข้าไปใต้หลังคาไม่ได้รถสูงปั๊บอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคอีกนิดนึงนิดนึงโอเคโอเคฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะไม่มีใครยุ่งกับผมใช่ไหมฮะคุณสมดอยเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมฮะเรารู้จักกันมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนนี้ อี พี เท่าไหร่แล้วเก้าสิบกว่าแล้วเนี่ยเราควรจะเป็นเพื่อนที่รักกันได้แล้วนะจริงๆอ่ะโอเคตอนนี้เราได้น้ำมันปริมาณมากเราน่าจะหมดห่วงเรื่องน้ำมันไปได้อีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะไปถึงได้อยู่ เจ็ดพัน เนี่ยมาได้อยู่ประมาณยี่สิบสามลิตรเดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวสมดอยมันเห็นอ่ามีพิซซ่าอย่าเสียงดังไปนะว่าพี่แอบขโมยพิซซ่าของสมดอยไปแล้วก็มีน้ำมันใช่ไหมน้ำมันเครื่องโอเคน่าจะสมบูรณ์แบบแล้วไปไปกัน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 น้ำมัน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 เครื่องแปะน้ำมันน้ำมันน้ำมันเออแปะแปะแปะโอเคไปได้ดีแล้วดีพี่ไปก่อนนะสมดอย ขอให้เจ้ามีความสุขเด้อล่ะพอขับรถใหญ่ๆแล้วนึกถึงเกม Bus Simulator เลยจะนะโอ้โหน้ำมันเครื่องหมดพอดีดวงมันจะดีอะไรปานนี้เออเราเอาเป็นเครื่องตัวนี้ก่อนมาดีนะมีเครื่องน้ำมันสำรองมาเยอะโหอย่างเปลืองเลยสี่ลิตรวิ่งได้แค่ สี่พัน เมตรพันละลิตรเลยถือว่าเปลืองอยู่มากๆเลยอะพันละลิตรเนี่ย เอ๊ะอันนี้ป้ายรถเมล์ของไม่ค่อยน่าจะมีหรือเปล่าอืมเท่าที่ดูก็เหมือนจะ มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะค่อยๆล้อไปก่อนมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องน่าจะพออยู่นะขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าเอามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาโอเค เยี่ยมตอนนี้เราเราพาเจ้าบัฟไปด้วยอ่ะน้องลงซะแล้วอ่ะสงสัยถึงที่หมายของน้องแล้วบ๊ายบายนะ ไอ้เบรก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 ก่อนเบรกแย่ละแย่ละเบรกก่อนเบรกก่อนอันนี้เราต้องลงจอดีๆอืมค่อยๆไปโอเค ได้อยู่ วู้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดับรถยังไงนะเออโอ้ยล้อพอดีเป๊ะเลยโอ้น่าจะน่าจะพ้นพอดีนะโอเคเราต้องเอาน้ำมันแบ่งไปเติมก่อนสักนิดนึงสองลิตรสองลิตรสองลิตรไป ไปพอสองลิตรแล้วออกเดินทางได้ อุ้ยเกือบตกเกือบตกโอ้เราเบรกเร็วเกินไปรถมันโอ้โหมันจริงๆสะพานมันยาวอยู่นะแต่เมื่อกี้เรารีบไปไงไม่เป็นไรว่างๆก็แวะเติมน้ำมันอันนี้ด้วยไปแค่ สองพัน เมตรเราจะได้ไปดวลกับบอสว่าปืนอาหารจะสามารถฆ่าบอสได้หรือเปล่ามีอยู่แค่สิบสองนัดด้วยแต่นุกเนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะว่านุกมันต้องใช้ประมาณห้านัดเดินหน้าเต็มกำลังไปเลยช่วงนี้พี่ว่าเราไม่ต้องแวะก็ได้ละมั้งน่าจะพอมีทรัพยากรอยู่น่าจะถึง เจ็ดพัน ได้อยู่นะหวังว่าเรามีน้ำน้ำมันโอเคของสำรองเยอะอยู่เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเราจะ easy game กับบอสได้หรือเปล่าด้วยของที่ใส่ฟรีน่าจะพอหาได้อยู่นะอย่างปืนทำอาหารนี่ก็แค่พยายามวิ่งเข้าไปฆ่าทุกตัวใช่ไหมส่วนบอสตัวสุดท้ายไม่ต้องฆ่าก็ได้เราวิ่งเข้าไปเอาปืนแล้วก็ออกมาเลยก็ได้แต่บอสไฟฟ้านี่คือมันวิ่งไปเอาปืนไม่ได้ไงก็เลยไม่ได้เอาปืนไฟฟ้ามาจัดการบอสไฟฟ้านะถึงแล้วจ้าโรงงานไฟฟ้าไม่ได้มานานเลยนะเนี่ยเอาละได้เวลาออกรบกันแล้วแม่สาวน้อยของพี่มาวิชาดาบที่พี่ไม่ได้ใช้มานานแต่ทำไมฟันไม่เข้าเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยดาบดาบอย่าอย่าทำกับพี่อย่างนี้ดิเอาเฮ้ยทุกคนดูฟันไม่เข้าเอาเอางงไปเลยดาบฟันไม่เข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หายแล้วทุกคนแย่แล้วเหลืออะไรเราใช้ได้บ้างเนี่ยเหลือปืนอย่างเดียวดิมาเดี๋ยวพี่หมุนปืนแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้บอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้เอ้ยเราด้วยใช่ไหมเราด้วยใช่ไหมอืมเฮ้ยดาบซามูไรฟันไม่เข้าเฉยเลยแย่แล้วไม่ไม่ easy game แล้วไม่ easy แล้วดาบซามูไรฟันไม่ได้เฉยเลยอ่ะโอ้โหติด bug บ่อยมากนี่ไม่ใช่ชีวิตติด bug นะเพื่อนนี่คือภารกิจปราบบอสไม่เข้าจริงด้วยไม่เข้าเลยเอาแล้วเราต้องหาทางอื่นแล้วทุกคนไม่มีอ่ะไม่มีอะไรที่จะไปปราบบอสได้เลย เราเหลือแค่ปืนอาหารอย่างเดียวอ่ะทางนั้นอ่ะนั่นคือหนทางสุดท้ายของชีวิตเราแล้วทุกคนเพราะไอ้จิ้วจิ้วนี่ก็ยิงคนไม่เข้าระเบิดนั่นก็ไม่มี damage เออพี่อยากรู้ระเบิดมันยังใช้ได้อีกลูกไหมปั๊บจึ๊บนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยยาอะไรหายเฮ้ยปืนโอเคปืนอาหารพี่ลอยไปกับสายลมเรียบร้อยปืนอาหารลอยไปแล้วว่ะโอ้ เซ็งเลยเซ็งเลยทำยังไงดีอะภารกิจที่เราตั้งใจมาปราบบอสอะมีไหมมี damage ไหมตุ้มเฮ้ยตุ้มอยู่นะตุ้มอยู่นะแต่มันลุกวิ่งได้ปกติเลย โอ้โหแย่แล้วอย่างนี้เราจะอะไรไปปราบบอสทุกคนปืนอาหารมันกระเด็นมาทางนี้อ่ะโอ้โหเราจะเห็นไหมล่ะแต่มันลอยขึ้นไปสุดขอบฟ้าเลยนะแล้วอยู่ข้างบนอย่างนี้เราจะมองเห็นไหมโอ้ยนี่ก็สุดขอบ map แล้วอะไม่มีแล้ว งั้นพี่ว่าหนทางเดียวคือเราต้องไปเอาปืนอาหารมาใหม่ใช่ไหมหมื่นสองเหรอเราจะไปถึงไหมอะโอ้โหดูดิปืนอาหารจะมายิงบอสก็ไม่ได้ยิงระเบิดนี่มีประโยชน์ตรงไหนใน damage ก็ไม่มีไปตอนนี้พี่ไปเอาปืนอาหารสำรองมาละมีอยู่สองกระบอกนะโอ้โหเมื่อกี้โดนระเบิดกระเด็นไปไกลมากเดี๋ยวส้มจี๊ดไปด้วยปั๊บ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 ประตูวิ่งเท่เหมือนเดิมน้องหม้อน้ำส้มจี๊ดนี่รู้สึกจะกินใช่ไหมเขายังไม่ปรับปรุงกราฟิกอะไรเลยอะข้างหลังยังไม่มีท่ออะไรสักเส้นเหมือนเดิมเป๊ะเป็นรถเสียตังค์ที่น้ำมันก็ไม่แถมไหนขับขี่ดีขึ้นนะยังโอ้โหเหมือนเดิมอ่ะแต่เปิดไฟหน้าได้อยู่แต่เหมือนเดิมเลขไมล์อยู่ตรงนี้โอเคอาจจะดีขึ้นลองต้องลองไม่ลองไม่รู้ปั๊บอ่ะเช็คก่อนเป็นไงบ้างกินทรัพยากรไหมอืมน้ำมันเครื่องนิดหน่อยน้ำกินอืมยังเหมือนเดิมนะยังขับช้าเหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกว่ามีการปรับปรุงหรือว่าดีขึ้นอะไรแต่อย่างใดอืมร้อยเจ็ดสิบเท่าเดิมแล้วทำไมหมุนอย่างนี้เลยเนี่ยฮะหมุนตลอดเวแต่รถสีเรนโบว์นี่สวยนะโอ้มาถึงก็เจอปั๊มน้ำมันเลยเหรอดีของดีเอ่อขอจอดหน่อยดิเพื่อนเราต้องการน้ำมันนะเพื่อนประมาณนี้ประมาณนี้ได้อยู่เอ่ออยู่หลายตัวกันเหลือเกินหนีก็สิจ๊ะตอนนี้เรามี เอ เค เงินมาด้วยมามานี่เดินมาเดินมาไม่ได้ใช้นานแล้วนี่ เอ เค เป็นไงนี่อื้อหือสุดยอดเดี๋ยว เอ เค ไปปราบบอสด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปืนอาหารหมดแม็กไม่พอก็ เอ เค เงินจัดไปเลยจ้าเด็กๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ต่อหนึ่งลิตรนะปริมาณการกินน้ำมันเพราะงั้นน้ำมันไม่น่าจะใช่ปัญหาเท่าไหร่แล้วฟ้ามืดไวแปลกๆนะฝนจะตกใช่ไหมเนี่ยแต่อย่างว่านะช่วงนี้มันหน้าฝนนะฝนตกบ่อยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอ่ะน้องๆก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายวาจาใจขอให้แข็งแรงกันทุกคนนะพวกเครื่องยนต์ก็ไม่ได้กินเท่าไหร่นะเนี่ยมีน้ำอ่ะกินเลยหลักๆโอเคเราเราหาน้ำมันอีกถังนึงเอาไว้ เอาไว้ข้ามสะพานพอประตูนี่ก็เกะกะเหลือเกิน ไฟหน้าก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะมันแต่มันก็ยังพอมีอ่ะแต่มันก็ไม่สว่างอ่ะโอ้โหหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วหมุนง่ายนะคะเนี่ยเอาจริงเร่งเร็วๆก็หมุนนี่เจอฝนตกนิดเดียวหมุนอีกแล้ว แต่น้องยังเท่เหมือนเดิมนะรอรอเฟี้ยวน้องส้มจี๊ดขอน้ำมันหน่อยครับขอน้ำมันหน่อยครับไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยว้า ไม่คุ้มเลย ปิดประตูให้ด้วยเดี๋ยวจะวิ่งตามออกมาอีกแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ซะทีเดียวนะก็รู้สึกว่าถ้าเน้นความสวยงามแล้วก็ผ่านเลยดีมากแต่ถ้าใครแบบต้องการ high speed คันนี้อาจจะไม่ใช่ high speed ที่เหมาะนะปึ๊บเลยไปไหนเรา โอ้ย drift drift คันนี้ค่อนข้างจะ drift drift ลื่นๆนิดนึงน้ำมันเพื่อผ่านทางได้แล้วได้แล้วโอ้ยโอ้ยน้องไม่ให้ขึ้นรถอ่ะน้องไม่ให้ขึ้นรถไม่ไม่อย่าไปยุ่งกับรถอย่าไปยุ่งกับรถอย่าไปยุ่งกับรถพี่นั่นมันรถพี่เลยนะพี่ซื้อมาแพงแสนแพงนะคันนี้ไปไปด่วนไปด่วนเร็วโอ้โหบัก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 บันนี่ไม่ใช่บักบันนี่ ดูดูนี่คือสภาพของการที่น้องวิ่งชนรถหมุนเป็นเบเบดเลยโหดูดิพอเร่งความเร็วทีไรปุ๊บรถหมุนตลอดเลยนี่คือข้อเสียที่อยากให้เขาแก้นะรถราคาระดับนี้คือแบบมันควรจะดีกว่านี้อ่ะแล้วฝนตกเป็นกฎตอนเราอยู่บนสะพานลงไปเติมก็ไม่ได้ฟ้าก็ผ่าอีกตาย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 ฉันจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยแกจะให้ฉันจอเขียวไปสู้กับบอสหรือยังไงไหนถามจริงติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่อย่างนี้อีกนานไหม โอ้โหมาต้อนรับกันแต่หัววันเลยอ่ะเดี๋ยวขออาวุธปืนออกมาก่อนได้ไหมใจเย็นๆกับพี่หน่อยมาเลยมาเลยเฮ้ยเครื่องบิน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 โอ้โหโอ้โหมันพุ่งใส่กันอย่างนี้ไปเลยไม่น่ารักเลยนะวันนี้ นี่คือหน่วยงานของทางภาครัฐที่เข้ามาทำการตรวจสอบพวกคุณเอาละผมจะวางปืนของผมไว้ตรงนี้และปืนอาหารอีกหนึ่งกระบอกเอาละปืนอาหารมีทั้งหมดสิบสองนัดนะถ้าสิบสองนัดนี้ฆ่าไม่ได้ก็ปืนกล เอ เค โอเคเข้าใจตรงกันมาบอสออกมาได้ไหนบอสอยู่ไหนนัดที่หนึ่งอ่ะนัดที่สองสามสี่เปลี่ยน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 โดนลบโดนลบลดลบก่อนอ่ะห้าหกโอ้ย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 เดี๋ยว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 ใจบอสโอ้โหไม่ทันแล้วไม่ตายโอ้โหชักดิ้นชักงอชักดิ้นชักงอเอ้าเกิดใหม่แต่เราเกิดใหม่อยู่ด้านนอกอ่ะโอ้โหแล้วเราจะฆ่าบอสยังไงอ่ะโอเคทุกคนมันน่าจะจบลงตรงนี้เราเราจะฆ่าบอสได้ยังไงก่อนบอสถล่มอยู่ด้านในแล้วประตูมันก็ปิดเราก็เข้าไปด้านในไม่ได้อีกเอาล่ะเด็กๆเด็กๆได้เวลาออกโรงบอสอยู่ห้องไหนห้องนี้ใช่ไหมปั๊มตายด้วยนุกตัวเองแล้วเสียปืนอาหารไปหมดแล้วเอาเป็นว่าเราค่อยเจอกันใหม่ตอนที่พี่มีปืนอาหารใหม่แล้วกันนะแต่ดูแล้วจากสภาพแล้วยิงไม่เข้าเลยเอาว่ารักทุกคนบ๊ายบายสวัสดีจ้า